อ๋อกลัวไหมก็ไม่ไม่กลัวเท่าไหร่ครับกลัวกลัวคนอื่นมากกว่าครับกลัวคนที่อยู่ด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ฟุตบอลสิบเอ็ดคนเลยหรือเปล่าน่าจะเป็นฟุตซอลครับ ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเป็นฟุตบอลน่าจะร้อนกันครับผม อะไรนะครับ ไม่รู้เลยครับแต่น่าน่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะขายแล้วครับ คิดว่า อะไรนะครับ เตะใครเตะบอลหรือเตะผมครับ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อจะดีเหรอครับ ครับผมโอ้เพื่อนเหรอครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรหนู ไบร์ทชื่อไบร์ทค่ะ ชื่อชื่อไบร์ทค่ะ
ไม้เหรอครับ
ไบร์ทเป็นเพื่อนกับพี่กัฟไงไบร์ทเพื่อนกัฟ
อ๋อไบรท์ สวัสดีครับน้องไบรท์ เขาอยากคุยกับผมจริงไหมครับ อ๋อนี่ใส่ชุดปริญญามาเลยเหรอครับ อ๋อยินดีด้วยนะครับผมจบพร้อมกันเออเหมือนใช่ไหมครับ ยินดีด้วยครับผม ต้องไง ยินดีมากๆนะครับ ยาวขึ้นหน่อยครับ Uh, I have a plans but not sure.
อีกสองนาทีนะคะ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผมในทุกๆเรื่องเลยครับผมงานชีวิตทุกๆอย่างครับ ยิ้มหวานๆแล้ว อะไรใครชีวิตเกษียณนะเมื่อกี้ ไอ้พวนเอ้ยโอยอยพวนว่ะอวยพรอวยพรเกษียณ อวยพรเกษียณหน่อยก็ขอให้ มีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขนะครับผมขอให้ ขอให้ไม่เหนื่อยครับแล้วก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะครับผม อ่าถ้าถ้ามีโอกาสก็ได้ครับ อะไรนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น indoor ครับ Thank you.
ไหนอะไรบอกได้บ้างหนูลูก
ก็นอกจากเตะบอลก็อาจจะมีเป็นมินิคอนเสิร์ต นิดๆหน่อยๆแหละครับผม มาจอยกันมาจอยกันหลังเตะบอลครับ ฮัลโหล อะไรนะครับ กดบัตรไหมน่าจะครับผม อะไรนะครับ สาธุครับขอให้ได้ ขอให้ได้เจอกันนะครับ มีแอร์ไหมมีครับ indoor ครับผม กลัวกลัวกลัวทุกคนร้อนกันครับ บท ครับ อะไรนะครับ
สมัครคนเก็บลูกบอลไหมคะ
คนเก็บลูกบอลเหรอครับ ยังครับยังยัง ยัง
ฉันไม่รู้จะพูดอะไร
หมดเวลาแล้วนะคะ
สุดน้ำมาเย็นแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม
บ๊ายบาย
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวไปก้อนฝั่งนู้นกัน
มองไม่เห็นเลย
ยกล้อไปเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีก้อนทางฝั่งขวาครับ อ้าวฝั่งนี้ไม่ไม่ ไม่อยากรู้อะไรเลยเหรอครับ โอ้ขอบคุณครับ ขายบัตรกี่ใบเหรอครับอืม ไม่รู้มันจุได้กี่คนนะ ไม่แน่ใจครับ ครับผม ไม่น่าแพงหรอครับ <laughs> ขอหวย เอาเลขอะไรดีครับรอบนี้ สองพันยี่สิบสามอ่ะ สองพันยี่สิบสาม เหรอครับ ชี้มู่อะครับรอบแล้ว ครับผม อ๋อเหรอครับ เป็นครูเหรอครับ อ่า เก่งมากครับผม โหยินดีมากครับผม ว่างๆเดี๋ยวมีคดีอะไรเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องมีดีกว่าครับ คิดถึง คิดถึง คิดถึงเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ ครับผม อะไรนะ เดือนเกิดเหรอครับผม Happy Birthday นะครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้เจอตลอดตลอดนะครับ อะไรนะครับ อะไรรักๆตะเกีย อารักเหมือนกันครับ อะไรนะครับ รักเหมือนกันครับ อ๋อวันเกิดใช่ไหมครับผม Happy Birthday นะครับผมขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผม แล้วก็เจอแต่สิ่งที่ปรารถนาแล้วกันครับผม มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณมากครับ อยู่ข้างจริงครับ ริมสุดเลยครับ พี่ปิ๋ม พี่ปิ๋มครับผม Happy Birthday ครับผม ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับ
อีกสามนาทีนะคะ
ขอกำลังใจทำงาน